เอ้ยเอิญค่ำแล้วดิเนี่ยพ้องไปใดเนี่ยคือไปห้อมๆฮอเบิดมือเบิดเว้นเนี่ย
บ่รู้
โอ้ยบ่บอกมึงจังหน่อยเลยจิ
ไม่
แม่ก็บ่บอกคือกันโอ้ยเกิดเป็นมือมานี่รอดีแท้ๆอ้าวกำลังบอกเพื่อนอยู่
เอาเฮ็ดหยังกันสองแม่ลูก จมหยังตัวนี้
ไปเลยมา
พ่อพื้นอีหยัง
โอ้ก็บ่อยู่บ้านอยู่ซองจังเที่ยเนาะ
โอ้ยเขามาซื้อบ้านมาอยู่นั่นน่ะสามหลังเต็มเบิดแล้ว
แล้ว เป็นหยังบัด
เขาพอจะไปยุ่งเขาติ
เอา
เออหือ
อยากไปยุ่นแล้ว
โอ้ไปรถเนาะ
แต่ว่า
ไปรถ
มีเรื่องว่าให้ฟังหน้าแปลก
เป็นหยัง
หน้าแปลกเขาย้ายมาอยู่ใหม่นี่หน้าแปลกมากเลยอะ
หน้าแปลกตรงไหน
คือว่าย้ายมาสามครัวเรือน
เออ
แม่บ้านเขาอะแม่ยิงอะ
อืม
มีแต่คนหุ่นดีๆเอิ้นหน้าตาดีดีหุ่นนี่ปาดปานนางแบบเนี่ย
พ่อก็เลยสิเป็น
ฮะ
พ่อบ้านคู่กับแม่บ้านเขา
บ่พ่อก็ย่องเขาซื่อๆว่าเขาผู้งามย่องซื่อๆว่าแม่นหยังดอก แต่ว่าผู้งามอีหลีเฒ่า
อืม
ข้อยว่าแม่นดาราไหมสงสงสัยอั่นเขาสิเฮ็ดงานดีอยู่เดะสิเป็นเจ้าคนนายคนอยู่ดอกหุ่นดีขนาดหน้าตาดี แต่ว่าผัวบ่เข้าท่าวะผัวบ่ค่อยหล่อปานใดแต่ว่าผู้เมียงามทั้งสามหลังเลยโอ้โหหน้าตามีแต่คนสวยๆเลยเอิ้น
พ่อชอบเหรอ
โอ้ โอ้แต่พ่อก็พ่อไม่ไม่ใช่ว่าชอบหรอกบ่แม่นว่าชอบหรอกแต่ว่ามันหน้าตาดี เขาหน้าตาดีก็เลยย่องเขาซื่อนี่ล่ะสวยมากอ่ะอื้อหือผิวพรรณนี่โอ้โหสุดยอดอ่ะ
หนูนั่งฟังอยู่เนี่ย
อืม
มีแต่พ่อชมคนอื่นนะบ่เคยชมแม่จักเทียเลย
หือ
พ่อชมแม่จักเทียบ่เนี่ยชมชมแม่
สิให้สมหยังมันบ่มีแนวสมนี่ล่ะเอิ้นมันบ่มีหม่องสมจักหน่อยดินี่
ทำไม
ก็
ตรงไหน เนี่ยจะอธิบายอธิบาย เป็นยังไงตรงนี้
มันเป็นหยังกูเนี่ยมันเป็นหยังมันเป็นหยังจะบ่มีหม่องซบมันเป็นจังไดเว้ามาด้วยมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดอีเนี่ยมันเป็นจังไดมันบ่พูดจบบ่งามจังหน่อยได้จีฮะมันเป็นจังไดมันหาหม่องซบบ่ได้จักหน่อยเลยจีมันงามตั้งแต่เมียผู้อื่นน่ะติโอ๊ยมันสูนเนี่ยมันมาสูนเนี่ยเนาะบัดนี้เนี่ยกูมาสูนเนี่ยเนาะฮะ
เออ อุ๊ยเฒ่าเฒ่า
ฮะ
งามอยู่เฒ่างาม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 
ห้วย
ผิวก็ดีพวกน่ะ
แต่ว่าหุ่นบ่ดี
อุ้ยมึงอย่ามาบอกจังซั่นดิแม่มึงนี่หุ่นดีที่สุดแล้วดิเอิญพุ่นน่ะ
แต่ว่าเขาดีกว่า
บ่บ่บ่ผู้ให้อุ้ยพ่อบ่มักดอกเอวบางร่างน้อยพ่อพ่อมักชี้กลมๆบ๊อกๆนี่
แต่เมื่อกี้พ่อบอกว่าหุ่นดีปานดารา
ดาราก็สร้างแต่พ่อบ่มักไงพ่อมักแบบนี้ไงอืดอึ้งลึงแต่พ่อมักแบบจับไปมึงใดมีแต่เนื้อแต่หนัง เอาเว้าผิดอีกแล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยวเช้าบ่แม่นบ่แม่นบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอืดอึ้งลึงแบบผู้งามสำหรับข่อยผู้ใดสิวางได้ก็สร้างน่ะโหดีดีดีกว่าทางนั้นหลายอยู่หึ
แล้วแม่ จะกอดอุ่นนะนะ
กอดอุ่น
เพราะว่าโตไง
แม่นตกน้ำนี่บ่มีทางจมร้อย
อืมบุ้มบุ้มบุ้ม
ร้อย เอาว่าผิดอีกแล้วสิอุ้ยโทษโทษโทษเท้า
มึงเนาะมึงมาตบหัวลูกหลังกูอยู่นี่เด้อ
ลูกหละ
มึงนะ
อีหยัง